ดูบันไดวนขึ้นไป คือ ถ้าขึ้นก็เหนื่อยนะ หวาดเสียวนะมีทุ่งทานตะวันด้วย สุด สวย นี่ถึงห้องพักสวยมาก แต่ทางนี้มีมีทุ่งทานตะวันด้วย ดูข้างใน เตียง แล้วก็นี่ก็เป็น ระเบียง พอแค่นี้ก่อน